มาดูวิธีการ หลังจากที่เราทำไอ้ตัวนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ เราจะใช้งานยังไงนะครับก็เอา pressure switch นี้มาใส่นะครับใส่ในนี้ นะครับ อยากรู้ว่า pressure ในรถมันเสียไม่เสียสมมติว่าแอร์มาไม่ทำงานอะไรเงี้ย เออ pressure มันเสียหรือเปล่าแล้วก็เลยเอานี้ใส่ จากนั้นเราเอา ท่อ มาใส่ตรงนี้ จากนั้นเราก็เอาสายน้ำยาแอร์มาใส่ครับสายน้ำยาแอร์มาใส่ ใส่ไปอย่างเงี้ย อ่าจากนั้นเราปล่อยน้ำยาแอร์เข้ามาในนี้แค่นั้นเองนะครับอย่าให้มันรั่วแค่นั้นเองครับ ปล่อยน้ำยาแอร์เข้ามาในนี้ นะครับ ปล่อยน้ำยาแอร์ให้มันวิ่งเข้ามานี้นะครับ เดี๋ยวไปดูให้ดูอีกที แล้วเราจะมาใส่ในรถในรถนะครับจะใส่ในรถ ลักษณะนี้เอาใส่เงี้ยเราไม่ต้องยุ่งในรถนี่เราทำขึ้นมาสำรอง อ่าจะเป็น อ่าตัว ในเป็น Honda Toyota แล้วก็ทำกันเนี้ยหัวเงี้ยเป็นถ้าเป็นนิสสันแล้วก็ใส่เป็นหัวนิสสันเข้าไป แต่นี่เป็นหัวเล็กนิสสันก็ทำมาสองหัวนะครับ แต่นี่เป็นของโตโยต้าเอาโตโยต้าทำเหมือนกัน อาจจะไปใส่ตัวนี้นะครับโอเคเราตรงข้างในรถ ตัวนี้คือถังน้ำยาแอร์ นะครับ แล้วก็ต่อเข้านี่นะครับ อ่า แล้วก็ pressure switch นี้ออกมาก็จะเสียบกับตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวอาจารย์ไปสตาร์ทเครื่องก่อน นะครับไปสตาร์ทเครื่องก่อน ตอนนี้อาจารย์ก็สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์แล้วครับ แอร์ไม่ทำงานครับแอร์ไม่ทำงาน เพราะว่าเราดึง pressure switch อยู่ เดี๋ยวเอา pressure switch เสียบตัวนี้นะครับ เดี๋ยว pressure เสียบก่อน อ่าตัวนี้เสียบ pressure switch เข้าไปแล้วครับ เสียบ pressure switch ไปแล้ว มันก็ยังไม่ทำงานเพราะว่ายังไม่ปล่อยน้ำยาเข้าไปไปปล่อยน้ำยาเข้าไปทันทีเลยปล่อยน้ำยาไป อ่า ทำงานแล้ว ปล่อยน้ำยาไปครับทำงานเลยนะครับ เห็นไหม ทำงานแล้ว ถ้าเราปล่อยยาออกมันก็จะไม่ทำงาน นี่ใช้ เราจะ test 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 เฉยๆนะครับ ว่า pressure นี้มันเสียไหมนะครับ ว่ามันอาจจะใส่นี้ได้มันทำงานแสดงว่า pressure ตัวนี้เสียนะครับสมมติว่าของมันมาไม่ทำงานเราใส่ที่เข้าไปไม่ทำงานนี่คือสาธิตให้ดูนะครับ เนี่ยทำงานแล้วคอมเพรสเซอร์แอร์ ถ้าเราปล่อยน้ำยาออกมันก็จะไม่ไม่ทำงาน นะครับ อาจารย์ปล่อยปล่อยน้ำยาออกก่อน อ่าหยุดละ ปล่อยยาออกปั๊บอาจจะไปนิดเดียว หยุดละไม่ทำงานแล้วนะครับ นี่คือเราอยากจะรู้ว่า pressure นี้เสียหรือไม่เสียแอร์มาไม่ทำงานเนี่ยเราก็ทำขึ้นมาตัวนี้ขึ้นมาเพื่อ เป็นการทดสอบบางทีเราไม่รู้ว่า มันต่อยังไงครับ อันนี้ พอปล่อยยาไปก็ทำงานแล้ว นะครับ พอเราปล่อยยาไปก็จะทำงาน พอมีมันมีแรงดันนิดนึงก็ทำงานแล้วพวกนี้ นะครับเนี่ย คือวิธี ทำตัว test pressure switch ขึ้นมาแบบ เราไม่ต้องไปยุ่งกับข้างในรถนะครับ เราทำนี่เลยต่อเข้าไปนี่เลย ต่อถังยาเปิดเข้าไปปิ๊ดเดียวมันเข้าไปนิดเดียวมันก็ทำงานแล้ว ครับไม่ต้องไปเปิดเยอะ เปิดให้มันทำงานก็โอเคพอแล้วก็ปิดนะครับ ทำงานแล้ว อ่า เนี่ย โอเค เป็นนิสสัน พวกนิสสันก็เหมือนกัน แต่นิสสันมันจะใช้รูเล็ก ตัวนี้เป็นของนิสสัน ตัวนี้เป็นอิเล็กทรอนิกส์เราไม่สามารถจะไปต่อตรงไม่เราไม่รู้ว่ามันจะต่อตรงแบบไหนก็ทำมันขึ้นมาเหมือนกัน อ่าตัวนี้นิสสันจะมันจะ รูเล็กกว่าก็ทำลักษณะเดียวกัน นะครับลักษณะเดียวกัน อ่าถ้ามี pressure switch เก่าๆนี่มาใช้นี่ของเก่านี่ของเก่า ของเก่านี่ของเก่านี่ของเก่าครับของเก่ามาใช้ นะครับเนี่ยก็ทำเหมือนกันอย่างนี้นะครับ แอร์ก็จะทำงาน แอร์ก็จะทำงาน นะ อ่าเราทดสอบว่า pressure เสียหรือไม่เสียอ่าถ้ามันตัวนี้ทำงาน แต่ว่า pressure เสียนะครับสมมติสมมติสมมตินะสมมติ ถ้าใส่ที่เข้าไปแล้วไม่ทำงานก็ไปดูอย่างอื่นนะครับ นี่อาจารย์ก็เสียบกลับคืนแล้วครับกับเสียบกลับแล้ว นี่ก็เนี่ยมันจะเป็น pressure แล้วก็มีตัวนี้เป็นของ Honda นะครับ Honda อันนี้เป็นโตต้าโตต้ากับ Honda มันจะเกลียวใหญ่นะครับ มันจะเกลียวใหญ่ แต่ตัวนิสสันจะเกลียวเล็กรูเล็กนะครับ เราจะเอา Honda โตต้ามา test ได้ครับ ทำลักษณะเดียวกันอย่างเงี้ย นะครับ เนี่ย บางครั้งเราไม่รู้นะครับว่ามันเส้นไหนเป็นเส้นไหน แล้วเกิดเราไป ต่อผิดต่อถูก ระบบเจ๊ง ขึ้นมาซวยครับนี่เป็นสามสายก็ไม่รู้ว่าเส้นไหนมันต่อเส้นไหนนะครับ ก็ต้องทำนี้ขึ้นมานะครับ เป็นฮอนด้าไอ้นี่เป็นของนิสสัน นิสสันนะครับนิสสันใช้ อิเล็กทรอนิกส์โตโยต้าใช้อิเล็กทรอนิกส์เหมือนกันแล้วก็ทำอย่างนี้ขึ้นมาก็เอาสวิตช์ pressure ไปใส่เท่านั้นเองนะครับ เป็นโตโยต้าเบนซ์บีเอ็มอะไรแล้วก็ทำขึ้นมาอย่างเงี้ย test ว่า pressure ดีไม่ดีอะไรเงี้ยนะครับ